ฮัลโหลสวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เรา แต่งหน้า เนี่ยไปเป็นเป็นลุคที่บอกว่าไป งานแน่นๆ ไปงานอะไรก็ได้เธอเธอจะไปงานแต่งเธอจะไปงาน <laughs> อะไรแล้วแต่เธอนะถ้าเธออยากจะแต่งตามอ่ะนะเออก็เพิ่นว่าเราไปแต่งหน้าน้องคนนึงมาก็ประมาณนี้อ่ะชื่อว่าน้องเจเจเออแล้วก็เอารูปตรงนี้แหละลงแฟนเพจ แล้วแบบว่าคนแบบอุ้ย request ก็บอกอุ้ยอยากให้แต่งลุคนี้ให้ดูหน่อยแต่งยังไงอะไรยังไงอะไรในแฟนเพจเยอะมากเลยแบบเฮ้ย อยากดูกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มันมันมันดีงามขนาดนั้นเลยใช่ไหมแกอยากดูกันนะใช่ไหมได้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  อยากดูก็จัดก็ประมาณนี้นะจ๊ะเออก็เป็นลุคแบบแน่นๆปากแดงอืมเป็นอย่างไรดูกันเลยจ้าฉันชมเฮ้ย โอเคมาก่อนอื่นเลยทารองพื้นกันเลยเนอะรองพื้นก็จะขอใช้เป็นตัวนี้ ซี เอ True White Liquid Foundation ตัวโปรดสี โอ ซี สามสิบ เป็นสีที่พอดีกับสีผิวของเรา ก็ทากันเลย เออเวลาที่ใครบอกว่าปากคล้ำแล้วบอกว่าเวลาทาลิปสติกอ่ะมันสีมันไม่ค่อยเป็นสีตามลิปสติกใช่ป่ะเวลาเราลงรองพื้นเนี่ยเอารองพื้นอ่ะทาทับปากไปเลยแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องบีบรองพื้นใหม่นะมาทานะเอารองพื้นที่เราเกลี่ยเกลี่ยหน้าอย่างเงี้ย ทาเลยอย่างเงี้ย เออ ปากมันจะขาวๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพอเราเวลาเราทาลิปสติกทับสีมันจะดูดีขึ้นสีมันจะสวยกว่าตอนที่เราไม่เอารองพื้นทาและอีกอย่างหนึ่งคือที่แบบว่าเอารองพื้นทาทับปากไปเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้คอนซีลเลอร์ลิปสติกคอนซีลเลอร์สำหรับ ทาปากอะโดยเฉพาะอะเออแล้วมันไม่รอดไงบางคนทาแล้วมันเป็นคราบไงเพราะว่าถ้าทาเดียวๆแบบนะบางทีมันเยอะเกินไปไง เราก็เลยเออให้เอาแบบแนะนำให้เอารองพื้นทาลิปสติกเออทาปาก <laughs> พูดไปพูดมางงทาปากไปเลยอืมเสร็จแล้วต่อมาคอนซีลเลอร์อ่ะเราจะใช้เป็นตัวนี้ แม็ก เอ่อ Studio Skin Finish Natural เอ่ออะไรวะคอนซีลเลอร์ <laughs> เอ็น ซี ยี่สิบห้า เออ อันนี้มันจะขาวกว่าผิวเราเฉดหนึ่งเลยเพราะตอนนี้ผิวเรา เอ็น ซี สามสิบ เราจะใช้ อันที่ขาวกว่าผิวเราทำการไฮไลท์ คืองานไฮไลท์ต้องแน่นโดยเฉพาะใต้ตา ใต้ตาต้องแน่น แน่นจะได้ปังๆเวลา เวลาถ่ายรูปออกมา เวลาแบบ โดยเฉพาะเวลาเราเปิดแฟลช ปังมาก ก็ต้องให้ใต้ตาแบบ เยอะๆนิดนึง เสร็จแล้วต่อมาเป็นงานแป้ง แป้งจะทำเป็นสองตัว จะเป็นตัวนี้ของ Catrice นี้เป็นสี Translucent ก็คือเป็นสีไม่มีสีโปร่งแสง ทาแล้วไม่เกิดสีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็อีกตัวนึงใช้เป็นของ แม็ก อันนี้ตลับเก่าเลยนะ ตลับใหม่ไม่ได้เป็นสีดำล้วนแล้วมีกระจกนะ อันนี้อันอันเก่าอันเก่า <laughs> ยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้เป็นสีที่สว่างกับผิวสี Light Plus ถ้าเป็นสีปกติของเราคือสี Medium Plus คือตัวนี้สีสว่างกับผิวเราจะใช้ในการทาบริเวณที่เราทำไฮไลท์ ส่วนสีที่ไม่มีสีเราจะใช้ในการทาบริเวณที่เหลือทั้งหมด อ่า แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ตัว translucent เนี่ย เราก็จะใช้เป็นแป้งที่สีพอดีกับผิว ก็เดี๋ยวใช้เป็นตัวนี้ก่อน ตัวตัวที่ไม่มีสีเนี่ยทาบริเวณที่ไม่ได้ทำไฮไลท์เนาะ เสร็จแล้วก็ใช้แป้งที่สว่างกับผิวทาตรงบริเวณที่ทำไฮไลท์อ่ะ คือเราเห็นบางคนแต่งหน้าเนี่ยเขาลงไฮไลท์เนื้อครีม เสร็จแล้วเขาใช้แป้งฝุ่นที่เป็นแป้งที่พอดีกับสีผิวทาทั้งหน้าเลย โดยที่เขาไม่แบ่งสีแป้งระหว่างโซนที่ทำไฮไลท์กับโซนที่ไม่ได้ทำไฮไลท์ ซึ่งเราดูเขาแต่งเราก็แบบ พอมัน finish ทาแป้งเสร็จแล้วอะคือบริเวณที่ทำไฮไลท์อะคือสีมันกลืนไปกับสีแป้งไฮไลท์ที่ทำมาที่เอาเนื้อครีมทาไปอะนะ ก็เหมือนกับสูญเปล่า คือแบบ นี่คือ มัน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 ไม่โอเคป่ะ คือบริเวณที่เราทำไฮไลท์เราก็ต้องทาทาแป้งที่ขาวกว่าผิวป่ะ เออ เพราะไม่งั้นมันก็มันก็โดนแป้งที่สีพอดีกับผิวกลบหมดดิ จริงไหมลองนึกภาพ อืม โอเค ต่อมาคิ้วเนาะ คิ้ว คือคิ้วตอนแรกที่เราแต่งให้น้องเขาอะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ว่าทีเนี้ยเพอเราได้ของใหม่มาว่ะ เราจะขอเขียนคิ้วสีเทาได้ไหมจะไม่ขอเขียนสีน้ำตาลเข้มเหมือนน้องเขา <laughs> คือฉันอยากลองของใหม่แก นี่เป็นของ K Palette ยี่ห้อ K Palette เป็นของญี่ปุ่นนะ แท่งละสองร้อยนิดๆไปได้มา ก็เลยอยากจะลองใช้ดูยังไม่เคยใช้เลย มาลองดู ว่ามันจะเทาดีไหม อืม เสร็จแล้วประมาณนี้ คือมันก็ไม่ได้เทามากเนาะ มันจะออกดำๆด้วยซ้ำเนาะ ก็ไม่เป็นไร โอเค ต่อมาเราจะใช้เป็นตัวนี้ เออ ที่ปัดขนคิ้วของ ฟาซิโอ สีเทา สีสามสองหนึ่ง Light Brown ชื่อว่า Light Brown แต่มันสีเทานะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วต่อมาตา คือตาเนี่ย คือเราติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นมาแล้ว ซึ่งคนถามเรื่องสติกเกอร์กับเราเยอะมาก เยอะแบบ โอ๊ย ถ้าฉันขาดสติกเกอร์ทำตาสองชั้น ฉันคงรวยไปแล้วล่ะนะ <laughs> เออ หรือว่าเราจะขายดีวะ <laughs> เออ นะ คืออันที่เราใช้เป็นอันนี้ ยี่ห้อ อะไรไม่รู้เราไม่แน่ใจ คือส่วนมากเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นสักอย่างหมดเลย มันเขียนว่า fashion beauty แฟชั่น แล้วก็ double double four อะไรสักอย่างเนี่ย ที่เป็นภาษาอังกฤษ อืม ที่เหลือเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร แล้วก็ ซื้อที่อนุสาวรีย์ชัยนะ อันละเจ็ดสิบบาทนะ แต่ร้านอยู่ตรงไหนไม่รู้เพราะไม่ได้ซื้อเองนะ โอเคนะ ชัดเจนนะ คนถามมันเยอะมากไอ้เจ้าสติกเกอร์ของฉันเนี่ย อืม โอเค ต่อมาเราจะเริ่มต้นจากตัวนี้ เอ็น วาย เอ็กซ์ Eyeshadow Base ทา base ก่อน เสร็จแล้วต่อมาทา Eyeshadow จะใช้จาก Naked ทู อ่ะ ก็จะใช้เป็นสี อุ้ยอะไรหล่น ก็ใช้เป็นสี Booty Call ตรงนี้กับสี Suspect ผสมกันนิดนึง สี Suspect จะออกทองทอง นี้จะออกขาวๆสว่างผสมกันเออพอเสร็จแล้วจากนั้นเราจะใช้สีน้ำตาลนี้จะใช้จากอันนี้ อันนี้เป็นของ Benefit คือนางเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น แต่ว่าเราก็จะเอามาทำการแต่งตาได้เช่นกัน มันก็ไม่เป็นไร อ่า สวยด้วย โอเค วิธีการแต่งตาสำหรับคนที่ชั้นตาเล็กนะ แนะนำว่าให้ลืมตา แล้วก็วาดไปก่อน ว่าจะให้มันเข้มสูงประมาณไหนมากน้อยขนาดไหน เออ เราไม่แนะนำให้หลับตา เพราะว่าบางคนเบ้าตาไม่ชัดไง หลับตาแต่งกับลืมตาแต่งอะผลลัพธ์ออกมาต่างกันนะ สำหรับเราเป็นนะ เราก็เลยจะลืมตาแล้ว แล้วก็แตะสีไปก่อน แล้วพอหลับตาเราก็รู้แล้วว่าเออสีมันอยู่ประมาณไหน อืมเสร็จแล้วทาเลยมาที่ขอบตาล่างได้เลยเสร็จแล้วเราจะไม่ปล่อยให้เส้นขอบมันโบ๊ะโชะอยู่อย่างนี้นะ เข้มชัดเชียว เราก็จะใช้แปรงเกลี่ยให้ขอบฟุ้งๆนิดนึง การที่เส้นขอบชัดโป๊ะโชะบางทีมันก็ไม่สวยเนาะเออโอเค เสร็จแล้วต่อมาเรามาต่อที่สีดำ สีดำจะใช้เป็นของตัวนี้ของ แม็ก อ่ะ กับใช้กับแปรงที่เล็กๆนิดนึง เล็กลงกว่าเดิมเนาะ ก็เหมือนเดิมทำการลืมตา มองตรงที่กระจก แล้วก็วาดไปว่าจะให้สีมันอยู่ที่ประมาณไหน เข้มมากเข้มน้อยประมาณไหน คือ คือ คือเวลาเราไปแต่งหน้าคนอื่นเนี่ยนะ เราก็ชอบให้เขาลืมตาอย่างเงี้ย เวลาก่อนที่จะลงสีอะไรก็ลืมตา คือใคร ใครแต่งหน้ากับเรานะ คือหวังว่าเฮ้ยพี่หนูง่วงนอนมากเลย บางทีแบบแต่งหน้ารับปริญญาใช่ป่ะ หนูขอหลับไปอะไรให้พี่แต่งได้ไหม ไม่ได้ <laughs> แกแต่งหน้ากับฉันแกห้ามหลับ <laughs> เพราะฉันจะให้แกลืมตาอยู่นะ เดี๋ยวให้ลืมตาหลับตาลืมตาหลับตานะ <laughs> เดี๋ยวก็ทาลงมาตาล่างด้วย แต่อันนี้จะทาแบบว่าให้มันเล็กลงกว่าสีน้ำตาลที่เราทาไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็ให้มันยังให้มันเห็นสีน้ำตาลอยู่ด้วย อย่าทาทับสีน้ำตาลไปหมด เสร็จแล้วเหมือนเดิมใช้สี เอ้ยไม่ใช่ใช้สี ใช้แปรงเกลี่ยให้เส้นขอบมันฟุ้ง คือเวลาเราแต่งหน้าแบบเวลาเราลงสีหลายๆสีอะเป็น layer layer ไปอะคือบางทีแบบเราต้องระวังว่า สีที่เรามาลงทับที่หลังจากสีที่เราลงก่อนหน้านี้คือเราพยายามจะไม่ลงทับหมด ทับหมดจากสีก่อนหน้านี้ที่เราลงเพราะว่า ถ้าเราลงทับไปหมดแล้วสีก่อนหน้านี้ที่เราลงมาคืออะไร จะลงไปทำไมเพื่อมันก็จะไม่เห็นสีก่อนหน้านี้ถูกป่ะแล้วก็จะแบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ยังเห็นสีน้ำตาลที่เราลงมาก่อนหน้านี้อยู่ถึงแม้ว่าเราจะเอาสีดำลงทับไปเยอะกว่า ยังไงลงทับไปสีน้ำตาลไปเยอะก็ตามก็ยังเห็นสีน้ำตาลอยู่เออ พอเสร็จแล้วเราจะเพิ่มความอุ่นให้กับเหนือตรงบริเวณ ทั้งหมดอะสีทั้งหมดอะนะนิดนึงด้วยการใช้ของ Canmake ตัวนี้เป็น bronzer Canmake สี่ศูนย์หนึ่งมันจะเป็นสีน้ำตาลออกเหลืองๆหน่อยเออ แล้วก็นี่แหละ ขอนิดนึงให้ให้แบบเศษส่วนเกินมันออกไปหน่อยไม่งั้นมันจะลงมาเลยข้างล่างเนาะเราก็ทาไปตรงเหนือบริเวณสีดำ จะได้แบบกระบอกตาจะได้ดูชัดขึ้นอ่ะประมาณนี้ อะไรหล่นอีกแล้ว เสร็จแล้ว liner นิดนึงเนอะเป็นตัวโปรดอันเดิมของเดิมเลยก็คือตัวนี้ Mistine Black Mistine Maxi Black อ่าตัวนี้ตัวโปรดตัวโปรด เสร็จแล้วต่อมาเขียนขอบตาล่างนิดนึงเนอะจะเป็นของอันนี้ Maybelline Eye Studio สีดำ เออ มาจะเขียนตรง waterline ก่อนเนาะ คือจะว่าไปในลุคนี้ก็คล้ายๆกับลุคเมย่าที่เราแต่งไปที่เราเคยแต่งไปอ่ะเออ ลุคเมย่าคือ เรียกว่าเหมือนเลยก็ได้นะ เออ แต่ว่าแค่สีผิวไม่เหมือนแล้วก็เดี๋ยวสีปากเราจะไม่เหมือนกันกับสีแก้ม แค่นั้นเองแต่ว่าตาเนี่ย เรียกว่าถอดแบบกันเลยอะเออเหมือนกันเลย อ่ะเขียน waterline เสร็จแล้วต่อมาคือวิธีการที่เราชอบให้ตามันดูคมขึ้นชัดขึ้นเราจะใช้ดินสอเนี้ย เขียนตรงบริเวณขอบตาล่างตรงช่วง หนึ่งในสามของหางตา เน้นย้ำให้มันเข้มขึ้นแล้วตาจะดูสวยขึ้น คือบางทีเราก็เลยขึ้นมาข้างบนด้วย ตรงช่วงเนี้ยเออ เสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะขอตัวติดขนตากันนิดนึงนะติดบนขนตาบนจะติดสองชั้นแล้วขนตาล่างด้วยแน่นๆไปเลยลุยโอเค ขนตามาแล้วทั้งบนทั้งล่างมันไงสะพรึงไหม แน่นเฟอร์ คือขนตาบนใช้เป็นอันนี้ของบอกต่อเบอร์ พี ศูนย์สี่เจ็ด ติดไปก่อน จากนั้นติดตามด้วยเบอร์นี้ B เบอร์ พี ศูนย์หกหนึ่ง ทับขึ้นไป คือ พี ศูนย์สี่เจ็ด เนี่ย คือเมื่อ เมื่อก่อนนะ คือก่อนเรารู้สึกว่าเหมือนเขาเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบขนตาเขาใหม่หรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่แน่ใจนะ คือเมื่อก่อนตรงเนี้ยสีน้ำเงินเนี้ยมันจะอ่อนกว่านี้ แล้วขนตาเนี่ยมันจะไม่เป็นช่อแบบนี้ มันจะฟุ้งกระจายกว่านี้ คือติดอันเดียวก็อยู่แล้ว คือตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือนมันเปลี่ยนไปเราก็แบบ เฮ้ยมันติดอันเดียวมันมันไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเราก็เลยต้องเอาอันนี้มาติดเพิ่ม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับขนตาบอกต่อ เขาทำอะไรเขาเปลี่ยนปรุงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไง งง ไม่รู้นะ เราก็เลยแบบไม่ค่อย love แล้วเบอร์ พี ศูนย์สี่เจ็ด เนี่ยไม่ love แล้ว love เบอร์นี้มากกว่า พี ศูนย์หกหนึ่ง อันนี้จะแบบ สะพรึงวิงวิงแล้วก็แบบเป็นฟุ้งฟิ้งอะมันจะกระจายกระจายเออฟูฟูดี สวยดีชอบเนาะ แล้วก็ขนตาล่างใช้เป็นอันนี้ของพิโกซ่า เบอร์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 อะไรวี เบอร์อะไรวี เบอร์อะไรวี เบอร์หนึ่งสามสามนะอยู่ตรงนี้ อันนี้เราซื้อมาที่ร้านอีเวนต์บอย ตรงชั้นชั้นบนน่ะ ที่สยามนะ ของพิโกซ่า ดีมากเลยแก ติดแล้วแบบสวยมาก อันนี้กล่องแหกแล้ว <laughs> ทำกล่องพัง เออ ติดขนตาล่าง คือมันจะเป็นแกนที่แบบว่าเป็นแกนที่ เอ่อ แกนใส แล้วมันจะไม่มีแกนข้างล่างสีดำอย่างเงี้ย พอติดมาแล้วมันเนียนมาก แล้วมันจะค่อนข้างยาวหน่อยนึง เออ สวยเลิศ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีสว่างๆหน่อย นี้เป็นสีบูตี้คอ ทาบริเวณหัวตาของเราให้ดูวิ้งวิ้งนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยว shading กันหน่อย shading กันหน่อย เสร็จแล้ว shading ก็จะใช้เป็นบาฮามามาม่าอีกแล้วนะเจนะเจ เออ love อะไรหล่นอีกแล้ว ทำไมวันนี้อะไรอะไรมันก็มันหล่นจังนะฮะ ไอ้ <laughs> นั่นหล่นไอ้นี่หล่น เออโวยวายโวยวาย เสร็จแล้วแก้ม แก้มตัวโปรดอีกแล้ว อันเดิมอีกแล้ว ของโลล่า สี One Night Stand One Night Stand เออ ชอบมาก ใช้กับคู่กับแปรงเรียวเทคนิคตัวเนี้ย ดีมาก โอ้ยเป็นอะไรที่แบบ โอ้เลิศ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 ที่สุดเลิศที่สุด เสร็จแล้วสิ่งที่เราชอบทำในการแต่งหน้านั้นนะก็คือเราจะใช้แป้งตัวสีที่สว่างกว่าผิวเนี่ย ตัวเดิมที่เราใช้ที่แรกเนี่ยนะ กดกับพับ แบบนี้ แล้วเราก็ทาไปตรงบริเวณใต้ตาช่วงช่วงเนี้ย ให้มันแน่นขึ้นแล้วก็เป็นการเน้นไฮไลท์ให้ไฮไลท์มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าเราดู bright ยิ่งขึ้นได้ด้วยเออ บางทีแบบมากดที่จมูกด้วยก็ได้นะ เออให้แบบดั้งเป็นโคมมีสันเป็นโคมแล้วก็ตรงนี้ตามหน้าผาก เน้นไฮไลท์เน้นไฮไลท์เออแบบนี้มา เด้งโอ้เสร็จแล้วเราจะทำการเปิดไฟให้ผิวนิดนึงอ่าใช้ตัวนี้ Catrice Multi Color Highlighter ตัวนี้เวลาแบบเราทาอย่างเงี้ยสีมันจะไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เวลาเราถ่ายรูปกับแฟลชอย่างเงี้ย โหบริเวณที่ทานะ จะดูเหมือนกับเปิดไฟอ่ะมันเลิศตัวนี้มันเลิศ ก็ทาไปตรงบริเวณที่เราไฮไลท์นี่แหละ รู้สึกว่าเปิดไฟแล้วหน้ามันจะแบบ bling มากยิ่งขึ้นน่ะ เลิศ เสร็จแล้วต้องมาปากขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะปากนี้เป็นตัวนี้ของ YouTip ที่เรากรีกราตอนเราเปิดอะไรวะเปิดเปิดเปิดถุงช้อปปิ้งของ อีเวนต์บอยตอนเมื่อปลายปี นะ ก็จะมีการบ้านแล้วมันก็เลิศมากเลิศจริงๆเป็นลิปของ YouTip เป็นลิปสีแดงเนื้อ matte สี สีอะไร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 ศูนย์หนึ่งเออศูนย์หนึ่งสีแดงเลิศจริงอะไรจริงมาทาเลย วิธีการทาปากสีแดงให้สวยนะคือทาให้เส้นขอบปากบนกับขอบปากล่างมันติดกันก็อ่าอย่างเงี้ย อ่ะให้มันติดกัน ว้ายเลอะ ให้มันติดกันถ้ามันไม่ติดกันมันจะแบบ เหมือนทาไม่เสร็จอ่ะอืมเวลาอ้าปากเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันมันตลกอะเหมือนปากปากมันแยกส่วนกันระหว่างปากบนกับปากล่างนึกภาพปะเออก็ทาให้มันติดกัน หน้าแน่นหน้าเต็มหน้าเป๊ะหน้าโอ๊ย สวยอะแกคือฉันชอบลิปสีแดงเนื้อ matte อะคือเรารู้สึกว่าการทาลิปสีแดงเนื้อ matte นะคือมันเป็นอะไรที่ทำให้หน้าเราดูดูสวยกว่าการทาลิปสีแดงที่เป็นสีแดงเนื้อ เอ่อเนื้อเนื้อครีมครีมปกติทั่วไปคือเรารู้สึกว่าทาแล้วมันดูแพงอะอืมมันดูแบบว่ามันดูมีอะไรอะเออแกว่าป่ะ <laughs> โอเคนั่นเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอไปแต่งตัวกันแป๊บหนึ่ง ชอบมากเลย โอเคเรียบร้อยแล้วประมาณนี้อันนี้เป็นผมดำนะ คือตอนแต่งให้น้องเขาเราน้องเขาผมดำนะก็ต้องผมดำแบบน้องเขานิดนึงแต่งหน้าตามลูกค้าอ่ะเออ แต่ว่าเรารวบผมให้น้องเขาไงแต่ว่าเราอะหน้าเราอะรวบผมไม่ได้เพราะว่ารวบผมแล้วหน้าไม่รอดต้องแบบมีปล่อยผมให้มันกุยกลายนิดนึงอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้เออเนาะแปลนหน้าไม่รอดแปลนหน้าไม่รอดนะก็ประมาณนี้สำหรับลุคที่ตัว request กันมาในแฟนเพจเยอะมากลุคนี้นะว่าอยากให้ทำก็ทำไปแล้วนะจ๊ะลุคไหนอยากให้ทำอีกลอง request กันมาอีกก็ได้นะถ้าถ้าแปลนหน้าเรารอดเราจะทำให้แต่ว่าถ้าแปลนหน้าเราแต่งมาเราไม่รอดเราก็อาจจะไม่ทำโอเคเนาะคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย <laughs>